เซิร์กอยู่ปะ
อยู่ครับพี่
ดารากะ
ไงพี่ชาย
ทำไมกูไม่เป็นวะ
เฮ้ยวันนี้พี่มี challenge อะไรวะ
ฟังผม คนนู้นเล่นไม่เป็นแต่เติมไปแล้ว 3,000 ไปแล้ว
ใครวะ
ข้างล่างไม่ตัวยังเล่นไปถึง10 ตาแล้วเติมไป 2-3 พันแล้ว
ข้างล่างคือใคร
ลุงอะลุงไง
ลุงเหรอ
เออเติมไม่หยุดเลยนะเติมแล้วเติมไม่หยุดเลยนะ
นี่โอ้มี challenge โอ้มี challenge ให้ตรงนี้นะใครที่ร้องแรปเพลงมากกว่ารักของสลันได้ตั้งแต่ต้นจนจบพี่ให้ 30,000
พี่ให้อะไร
ผมร้อง
เคยฟังไหมเนี่ย
ว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงร้องไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์เหี้ยไทยเนี่ยเดี๋ยวมึงนะไอ้เหี้ยแต่นี่มึงยาวทุกมุกเลยก็ไอ้สัตว์ยาวทุกมุกเลยก็
อะไรพี่ไอ้สลันยูนะพี่
เอาไทยมันพุ่งเลยเว้ยเดี๋ยว
เอาแค่ประมาณ 80% แค่ประมาณ 80% ลองให้ได้ 80% ก็พอ
ไทยแม่งโหลสัตว์เลยเหี้ย
สลันยูเฉยไม่ใช่สลัน
ตับจะหาทุกตับเลยไอ้สัตว์เนี่ย
เธอพี่อินไปหน่อย
ผมจะไม่เก่งชิวจังไม่วินเนอร์วะ
ใช่ใช่ ร้องได้เอางี้ 50,000 ดีกว่าเพิ่มให้ 50,000 เลยถ้าร้องได้ก่อน 5 ทุ่มครึ่ง
เพลงอะไรเพลงอะไรนะ
พี่เปิดคาราโอเกะ
มากกว่ารักของสลัน
มากกว่ารัก
เอาแค่เจอเธอเอาเริ่มตั้งแต่เอาไม่ต้องร้องตรงนี้เจอเธอคืนแรกเจอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังไปฟันน้ำนมเนี่ยเอาตั้งแต่ตรงนี้เลย
ฟันน้ำนมหอมกว่านะ ผมขอร้องเพลงนี้ได้ปะล่ะใครคำว่ารักของเธอนั้น
มึงเป็นวัยรุ่นสังกะสีไอ้สัตว์ฮะ
ก็แอบดูเหมือนกันนะนะ
ขอดังขอดัง
เหี้ยบอกกะลี่ไอ้สัตว์
บางทีก็อยาก
แล้วเดี๋ยวนี้ไทยเป็นดาว TikTok ไปแล้วเว้ย
กำลังมา
มันพุ่งมาพุ่งเดี๋ยวมันมา
พุ่งจริงพุ่งจริงนี่ต้องยอมรับมัน
จัด ดาวทุกตับ
ไอ้เหี้ยอยู่ดีร้องขึ้นมาเฉยเลย
พี่เอาคนเดียวที่ร้องได้นะพี่เอาคนเดียวที่ร้องดีสุดนะ 50,000
พี่เอาอะไรเป็นเกณฑ์
กูฟังนี่แหละกูว่ากูจำทุกท่อนของมันได้
ไหนพี่ลองร้องให้ฟัง
โชว์โชว์โชว์
เพลงนี้ป่ะ
ใช่ใช่อ้าวมึงเปิดมึงปิดก่อนมึงปิดก่อนมึงปิดก่อน
ฟังวิติ
รู้แล้วให้ฟังอ่ะ
เชี่ย
โอ้โห
ยัง
โอ้ย
เฮ้ยอันนี้ใช่คนที่แรปเพลงแฟมิเลียหรือเปล่า
เจอเธอครั้งแรกเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่จะมีฟันน้ำนมตอนนั้นเราทุกคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าเพราะเวลาทำให้ประการเจรจาผ่านเรื่องถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากร
อย่าปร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 า
เดี๋ยว
สาวบางโพนั้นโก้จริง
คืออย่างนี้เลย
ร้องโคตรเพราะ
ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพสาวบางโพนั้นโก้จริง
ตีเราบอจ พี่ตีเราบอจัดไอ้สัตว์
อาตี๋มีแผนที่ในตัวไหมครับ ขอยืมก่อนได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
ไอ้ยันหลุดเลยสัส
พี่ตีแม่งสุดว่ะทุกถ้อยคำเลยอ่ะจดมาหมดเลย
เออเหี้ยตีสลันว่ะเหี้ยน้องก็ตกงานแล้ว
สลันบองโจยอ่ะสลันบองโจยอ่ะ
ไอ้ยันท้องแข็ง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงยังจะขึ้นไปฟาร์มอีกเหรอไอ้เหี้ยดูคนเราดิ
อะไรครับพี่
มึงไปฆ่าให้หมดมาดี
เดิน
มันจะหมดแล้วพี่ ผมฆ่าจะหมดแล้ว
ไปไป
จะหมดแล้วพี่จะหมดแล้วเอาจริงจะหมดจริง
ไอ้ยันท้องแข็งเลยสัตว์เล่นท้องแข็งเลยเฮีย
หย่องอ่ะผมจะกดหลบแต่แม่งเสือกกระโดดอะดิหย่องหย่องมันแทงนะไอ้ห่า
เอาเร็วเร็วเร็ว
ไอ้ยันเซิร์ฟเล่นเรือจริงมึงอะ
ไปหามุม
เมื่อกี้
ดีกว่าว่ะ
เมื่อกี้ก็ไม่ได้ฟังอาตี๋แรป
ใช่แกแล้วสุดจัด
เอาใหม่เอาใหม่พี่ตี๋เอาใหม่ได้ไหมพี่ตี๋เอาใหม่ได้ไหม
ไม่ ปั่นไม่ปั่นรอบนี้ไม่ปั่น
ไม่ปั่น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 จะฟังจะฟังจริง
จริงๆอ่ะมา3 4พี่
อ่ะตอนนั้นเราทุกคู่ยังเด็กไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนแต่ว่าเพราะวันเวลา
ๆใครจะไปเข้าจำได้วะ
มันทำได้
ผมมึงเคยฟังอ่ะ
บางทีผมแย่ ชอบทำตัวหน้าถีบผมนะชอบทำให้เธอเหนื่อย เธอวาดแล้วเธอก็ต้องวาดอีก ผมก็เลยเลือกที่จะฆ่าบีด มือขวาผมจับกีตาร์ดีดร้องเพลงที่สุดแสนโรแมนติก เอาให้เธอยิ้มชนะฉีกผมไม่ได้เก่งชีวิตยังไม่ winner ให้เธอมากอดในฤดูของ winter ผมไม่ได้หล่อเหมือนจัสตินบีเบอร์แต่ผมน่าสามารถที่จะพาเธอไปดินเนอร์แล้วก็พาเธอเป็นเพชรจากที่เคยเป็น silver พาเธอไปช็อปพาไปซื้อคอนซีลเลอร์รถธรรมดาแต่มันไม่ใช่บิมเมอร์เอาที่แค่เราเข้าใจไม่ต้องใช้อีเนอร์ผมมีความสุขจะตาแตก อยากจะมีเธอไว้ในยามแก่ ผมไม่เคยที่จะอดยิ้มเอาความเหี้ยทั้งหมดทิ้ง ลงไปที่บางแห่งเปิดเพลงเพลงนี้ด้านงานแตกวันไหนไม่เจอก็ทรมานแหละ
มันต้องฟังทุกวันนะเออ มันต้องฟังทุกวันน่ะ
ในคำว่ารัก
เพื่อนที่
มากกว่า
ก็เป็นเพลงที่ว่าไม่อยากไอ้สัตว์
สังกะสีขึ้นเนี่ย
เนี่ยถ้ามึงร้องได้เอาเลย50,000ให้เลย
เฮ้ย
ก่อน
โอ้ไอ้ยังมึงเคยฟังด้วย
ไอ้มิด
ครับพี่
ไอแซมอยู่ป่ะ
ไอแซมเหรอเดี๋ยวผมตามน่าจะอยู่
มึงตามไอแซมมาเอา50,000
ตามมา
แต่นึงว่า50,000บางบางเกิน
แรปแทบตายปอดหุบเลยเมื่อกี้
50,000บางไปพี่แต่นึงไป
ไม่มึงร้องไม่ได้มึงไม่ต้องพูดเลยเซิร์ฟไอ้เหี้ย
ไทยมึงอ่ะดิอ่ะ
สาวบางโพนั้นโก้จริงสาวบางโพนั้นโก้
พี่โก้ตากลมผมยาว
ผมยาวต้องตาโอ้โหสาวบางโพในก็จริงสาวบางโพในก็จริง
หลุดจัดเนี่ยเนี่ย
จะรั่ว
เออแบบตู้ดีลงตู้ดีเหล็กอะไรอย่างงี้ก็ได้
ตู้ดีเลย
ใช่
ไอ้แจ็ค
ตู้ดีลง
ไอ้แจ็คมีสิทธิ์สูงมากไว้แจ็คฟังทุกวัน
ไอ้แจ็คเงียบแล้วนะมันไปร้องท่องอยู่
ซ้อมอยู่มันซ้อมอยู่
ช่าแจ็ค
บอกแล้วว่าให้สับคนที่แบบตั้งใจไว้
พี่ก๊อตพี่เราส่งตัวแทนได้หนึ่งคนนี่เรามีตัวแทนอยู่คนนี้ร้องได้แน่นอนคนนี้เขาเคย cover
ไปเอาไอ้เจ็ดมาเอาไอ้เจ็ดมา
พี่เจสป้าผม cover ได้
มา
ไปไหนวะ
มัน
ผมแรปได้
ไม่สรุปมันโดนไปแล้วไม่โดน
คนเดียว
กลับมา
คนเดียวเร็วๆมาร้องแล้วได้เลยเอาไปเลย50,000พร้อมโอน ก่อน 5 ทุ่มครึ่งนะ
ได้เดี๋ยวผมไปฝึก
เพราะเธอนั้นคือ
ไอ้เพลงของใครนะ
ไอ้ไทยอย่าเพิ่งปวดดิเหี้ย
เอาเหรอ
สุรพลป่ะ
สุรพลเฮีย
เดี๋ยว
สุรพลเหี้ยอะไรสัตว์
ไม่ยากอะไรหรอก
ไม่รู้ครับอายุเท่าไหร่ไม่รู้15มั้ง
บางทีก็ผมแม่ชอบทำตัวหน้า
ผมแม่
อย่างนี้แบบพี่เอาเหรอ
ผมแย่
แย่แย่แย่ตัดแย่แย่ไม่ใช่แม่
เธอนั้น
นึกถึงแม่
ถึงชีวิต
มึงไม่ต้องร้องเพราะเธอนั้นเลยมึงเอาท่อนแรปเลย
ผมแม่
ทำไมพี่ไม่บอกว่าก่อน2 วันวะผมได้ไปฟังทั้งวันเลย
พี่แบบขอให้เตรียมตัวสัก3 วันเนี่ยแบบ
พี่อยากรู้ว่าใครมี skill ในการแรปสูงมากเว้ย
เรื่องจำไม่ได้
ต้องมี skill ในการฟังด้วย
จริงเลยเลยอ่ะจริงเทยจริงเลยเลย
เนี่ยผมได้เลยพี่
แค่นี้ก็ได้อยู่นะไทย ร้องให้จบดิคำมงเว้ย
ร้องให้จบดิ
คำมงไต
เตรียมปล่อยโยกเลย
เออมันก็มีแรปเหมือนกัน
คำมงไต
ใช่
จริงเลย
โจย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 
แป๊บนึงถ้าพี่ตีเป็นกติกาว่าถ้าใครร้องเพลงแรปได้สัก
ไม่เอา
ยาวๆให้ตังค์
เอาของมนแคนเลยอ่ะจริงมนแคนก็มีแรปเหมือนกันนะพี่
เดี๋ยวตามแป๊บนึง
ไปตามมา
ไม่พี่เจก็ฮอกอะฮอกคาย
ถ้ามันอยู่ในประเทศเนี่ยมึงไปตามมา เลย50,000เอาแค่ 80% ก็พอไม่ต้องแบบ เอาแค่ท่อน
ร้อยก็ตามเจ้าตัวมาร้องเอง
ท่อนในใจที่แบบถ้าร้องถ้าใครร้องได้เป๊ะแล้วตรง
พี่ชอบท่อนอ๋อท่อน
ท่อนไหนอ่ะพี่ชอบท่อนไหนอ่ะ
ผมไม่เก่งชีวิตยังไม่ winner เนี่ยพี่ติชอบท่อนนี้ดูแล้ว พี่มีแต่สังกะสียืนเต้นอะไรแบบเนี้ย จริงผมแบบ
ไอ้เหี้ยก็ถ้าพี่ไม่ได้รักเจ้าว่าไปอย่างไอ้เหี้ย
พี่ไม่ได้รักเจ้า
เจ้าไม่ได้เลยต้องรักกัน
พี่รักแต่นอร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 อ เออแบบล่มมงล่มมาเนี่ยดูดิ
ใครทำได้เหรอพี่ตีวันเดียว
เพลงนี้ได้ป่ะ
เอ๊ะ
บังโด
แต่กำบังโดจิมบัตะกง
เหี้ยร้องปกติยังร้องไม่ได้เลยให้กูแรป
ก็ดูนี่มีเวลาอยู่มึงก็ไม่ฟังดิ
ก็พูดลิ้นก็ลวนแล้วตอนนี้ให้แล้ว
การกบาล
เปิดโยเธอเน้นเธอจะทำเธอจะทำแบบไหน
เฮ้ย
ถ้ามึงจะไม่ร้องเนี่ยมึงก็ช่วยเงียบๆเผื่อคนที่เขาฝึกอยู่ได้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มาได้ทุกแนวมาดิ
5 ทุ่มครึ่งคือหมดเวลาซ้อมนะต้องร้องนะ
ให้15 นาที โทรหาสลัน
ใครหลุดใครหลุดใครหลุดอ่ะ
เหี้ยมึงโทรหาสลัดดิ
เออโทรหาสลันดิ
เหี้ยไม่ไหวว่ะ
ให้เลยน้อง ที่แบบว่าอยากจะร้องมากมากกว่ารักแบบเขาแล้วอ่ะ Yeah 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 Come on bro
สลันเขาคนไทยไอ้เหี้ยดิจะพูดอะไร
ไอ้เหี้ยมึง
ไอ้คนหลุดเลย
มึงกลับไม่ให้แอร์ตามกันเลยไอ้สัตว์ไอ้ไทย
ไอ้หลุดจัดหลุดจัด
เธอเป็นมาอ๋อเฮียเธอเป็นมากกว่ารักเย้เย้เย้
เฮียลูกครึ่งไปด้วย
เกินมาก่อนเลยอ่ะเมื่อกี้ขอร้องเกินมาก่อนเลยโอเค
ไอ้เหี้ยน้องแข็งเลยสัตว์น้องแข็งเลยเหี้ย
พูดไม่หยุดด้วยนะไอ้สัตว์
อ่อนโยกก็เมื่อกี้หลุดเลยผมหลุดเลย
เลิศเลิศต่อไปดูกัญชาก่อนนะมา
โอเคพี่โอเค
ไปด้วยพี่เลิฟพี่ตีไปเลยไปด้วยพี่เลิฟ
ด้วยพี่ตีเอารถเบนซ์ไปนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยรถเบนซ์ไปจะรอดไหมเนี่ย
เออไป
รอดเรา
รอดพี่เข้าบ้านไม่ไหวเข้าบ้านมันไม่วุ่นวายหรอก
ขมือกกำนานสำนานก็อาจจะปึงกึงปึงตึงอาจจะ
พี่ดูด้วยว่าผมเอาอะไรมาปกป้องพี่วะวันเนี้ยเท่าไหร่วะ
ฝึกไปนะ5 ทุ่มครึ่งมานะ5 ทุ่มครึ่งมา
ไอ้เหี้ยเจอไอ้ไทยทีจุกหายไปเลยสัตว์แม่ง
ไอ้คำว่ารักของเธอนั้นทำแบบไหนใช่ไหมไทยมันเพลงนี้ใช่ป่ะไอ้เหี้ยง่ายจะตาย50,000ของกูไอ้ไทยมึงจำไว้เว้ยน้อง ไอ้คำว่ารักของเธอนั้นเป็นแบบไหนใช่ไหมพี่ตีได้ป่ะพอได้ป่ะพอได้สัก50,000ป่ะ
ไอ้เหี้ยไทยมันดูกระเช้าอ่ะ
พี่ได้ป่ะผมก็ร้องได้เพลงนี้พี่ให้ร้อง
ไม่เดี๋ยวนี้มันผิวจังวะ มันผิวไม่เอาใครเลยอ่ะ
เอาเวอร์ชันต้นฉบับเลยมั้ยพี่
มึงลองได้ไหมล่ะเวอร์ชันมันต้นฉบับ
เวอร์ชันต้นชัง
ร้องเพลงเมื่อกี้ได้ไหม
ไม่มีไอ้เหี้ย พี่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าพี่จะร้องได้เว้ยพี่ก็ลองเอ้ยเพลงนี้มันร้องยากจังวะพี่ก็ลองฟัง
ร้องพรสวรรค์
ฟังช่วงเช้าแล้วพี่อยากจะอัดเพลงพอดีไง
นี่แหละ
นี่ยุคผมนี่พี่คือเพชรในตม วงการเพลงแรปก็ต้องมาติดต่อตีตอกลงเจไป featuring เดี๋ยวนี้เอาแล้วเดี๋ยวนี้ เอาแล้วเดี๋ยวนี้เอาแล้ว
ถ้าตั้งใจฟัง
ผมตัว
พี่นี่ เล่นมุกอะไรไปก็ปังยางอ่อง
ไปบนไหนละ
ไปมึงตำรวจไอ้เหี้ย
ตำรวจดิ
เข้าผับมันไงนี่แล้ว
ไอ้มึงไม่มีนี่ไม่มีของต้องไปกดซื้อของก่อน
เดี๋ยวเข้าไปก็เกมดิสัตว์
ตรงนั้นก็ดูได้แหละ
มึงมีปะล่ะ
มีอยู่อันเดียว
เออ
กูก็ไม่มีต้องซื้อ
กูต้องซื้อเหมือนกัน ไอ้คำว่ารักของตีนั้น
ซื้อกี่อันอ่ะ
ซื้อกัน ไอ้เหี้ยมาดีมึงตาย
หมดครับ
วีนัท
เมื่อกี้ผมฆ่าหมด
วีนัท
คือของตกกองเดียวมัน
ผมจะมาร้องแรปให้คุณฟังเนี่ย
แล้วไงต่อแล้วมึง
คุณช่วยฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็คือโนเนียกันแล้วก็ตายแลกกันก็คือผมโดนแบบมือสองมือสามเข้ามา
นี่ใคร
ผมก็ฆ่ามันตายหมดเลยตรงนั้น
เจ๋งมากมึงติดพี่
มีอีกป่ะครับ
พอแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ได้
ขึ้นไปฆ่าอีกได้นะครับ ขึ้นไปฆ่าอีกได้นะครับ
ขึ้นไปฆ่าแต่มึงไม่ได้อะ
เฉยเนี่ย
มึงเอาได้ด้วย
ผมก็ไปตัด อ้าว วันนี้มันแบด
กูรู้กูเจอแล้ว คนที่แรปได้
เอ้ยเอามาดีมาดี
ว่าไง
มาดีลองแรปดิ
นี่มาดีมึงมานี่มานี่มา
นี่ว่าตลกตีห้าตีหกเป็นประสบและประกอบคำสบถการจะบอก
มึงคือความหวังของหมู่บ้านมาดี
ได้ใครแรปได้วะ
ไอ้มาดี
ฉันชื่อไม่ยินดีกับรักฉันนี้
เพลงอะไรเหี้ย
ว่ากูเหี้ยแล้วมึงเหี้ย
เขาให้แรปเพลงมากกว่ารักไอ้มาดี
มึงไปฟัง
มึงไปร้องเพลงอะไร
ไอ้ไทยต้องผมไอ้ไทย
เอาผมร้อง
เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต
เป็นไงเสียงหลบพี่เต๋
มันมีเนื้อวะมีเนื้อไว้ไทย
นี่ดิครั้งแรกเธอทำฉันงง
อะไรอ่ะมันเธอทำฉันงงอะไร
มึงอะทำกูงงไอ้เหี้ยไม่ได้เธอทำกูงงมึง
เนี่ยแค่พี่เต๋
ใช่ใช่
ขึ้นมาหน่อยเดียวพี่ก็อยากโอนให้แล้ว
เจอเธอครั้งแรกเธอทำฉันงง
แต่ฟันน้ำนม
มึงทำไม่ได้
ตอนนั้นเราทั้งคู่ยังเด็ก
ไอ้แจ็คโชว์ไปเว้ยแจ็ค
ไอ้แจ็คก่อนเลยปะ
ท่อนแรปไป มากกว่ารักมากกว่ารัก
เดี๋ยวกูประสานเสียงให้มึงเองแจ็ค เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง ครั้งแรกที่เธอเจอเธอทำฉันงงอ่ะ
ใช่อ่ะแล้วไงต่อ
จะพูดยังจะพูดตามไม่ทันอยู่แล้วจะให้แรป
โอเคนะ
โช
โอเคนะผมมันติดการเป็นห้าดาว
ครั้งแรกที่เธอทำฉันงง
ไม่แล้วมึงเอาสไลด์มาไม่มึงเอาสไลด์มาสาผมก็จะพี่อะไรเนี่ย
เอ้ยเซิร์ฟดูหัวกูดิ
ไอ้เหี้ย
แล้วกูนี่ไปเลย
แล้วจะบูในห้องน้ำใช้ได้ไหมไอ้เหี้ยหัวผมไม่ร่วงเหมือนพวกมึงไปเลย ไอ้สัตว์ ห้องน้ำเดียวกันด้วยนะ
เอากินซิ่งไปล้างมา
ไอ้เหี้ย บอกเอาสาผมมือไปตะแคสไข่กันใช่ไหมเดี๋ยวกูบอกลุงให้หมดเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยลุงหนักกว่านี้มึงเห็นลุงยัง
ทำไมอ่ะแล้วมันตกได้ไงอ่ะ
มึงต้องไปใส่เสื้อดูไว้ทำ
ใส่ดูไว้อ่ะแล้วมันติดกระดุมอ่ะไอ้สภาพ
พี่ตีพาไปทำอะไรเมื่อวานนะผงชูรสหก
พี่ตีแล้วพี่ตีแล้วให้ฟังอีกสักท่อนได้ไหม
พี่ตีขออีกทีได้ป่ะล่ะ
มันไม่รู้จังหวะจริงๆอ่ะลิ้นมันพันอ่ะพี่
เลยฟังดี
ต้องวอร์มก่อนเว้ย
เปลี่ยนเพลงไม่ได้ครับเพลงนี้เคยฟังกันดี
ไม่ได้
ได้
เคยฟังก็เติมให้เราเวลามาแสนนาน
เย้
เล่นเราเองแบบเล่นเราเองแบบ เล่นเราเองแบบ
เอา
เล่นเราเอง เล่นเราเอง กระชากเลย
ผมเคยฟังแต่เพลงแบบ อาตี๋เขาก็ชับพื้นที่ของมือท่าคำบอมสอนเด็กๆให้ได้รู้ไม่กล้าลำพองกับ JK ดิผมเคยฟังแต่เพลงนี้ดิ ผมกำลังฝึกนักเพลงนี้อยู่ดิ
อะไรเนี่ย
กำลังร้องเพลงครับ
ไอ้ตัวเล็กมาร้องเพลง
ไอ้เจ๊
ครับลุง
เมื่อกี้นี่กูยิงตำรวจไอ้กูไปยิงหมอมาเว้ยกูคิดว่าหมอได้จะแจ้งความนะมึงอาจจะต้องเป็นทนายให้กูอ่ะ
อีกแล้วบอกขึ้นศาล
เมื่อกี้นี่กูเพิ่งชนะคดีมา
ใช่เหรอ
เออ
คดีอะไรอีกเนี่ย
คดีกูจะคาบอมไง
อ๋อ
ไม่กูจะคาบอมแล้วที่เนี้ยกูอ่ะพลาดตายเอง แล้วบอกก็มาชุบกูอีกที่หนึ่งอ่ะศพกูหลุดมือใช่ป่ะบอกก็อีกที่หนึ่งแล้วกูก็ไปแจ้งความเขาขโมยรถกูกูได้ชนะมา
เออลุงนี่สรรหาสร้างเรื่องให้หมอดีๆนะ ได้กล่าวหาใส่ร้ายลุงแม็กว่ามีเจตนาทำร้ายบ่อนชีวิตผลสรุปคดีพอบอกว่าได้ขอโทษคุณลุงแม็กแจ้งต่อหน้าเจ้าหน้าที่
นี่ไง ลุงคนไหน
ลุงอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
นอนอยู่
นอนอยู่
พอหมอคุณเผา
ลุงไปทำเขาขายหน้าลุงโดนแน่
พี่ตีถ้าพี่ตีไม่แรปว่าใครจะแรปเลยตอนเนี้ยไม่มีใครแรปแล้วเนี่ย
เอาเลยมึงตั้งใจดิ
ยอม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 ไม่มีใครแล้ว
ส่งลุงไง
เพลงอื่นไม่ได้อะพี่
มีเปล่าก็อ่ะอีก2ทีมีเปล่าถ้าไม่มีก็ยอมแพ้ก็พี่บอก 80% ไม่ต้องร้องอะเป๊ะทั้งหมดแค่ 80%
ลิ้นมันพันนะนี่
เฮ้ยเปลี่ยนเสื้อต้องใครที่อยู่บ้าน JK ต้องเปลี่ยนเสื้อเป็น JK นะดูไว้ด้วยเพราะว่า
ได้พี่ได้
เขาบอกมา
เดี๋ยวเปลี่ยนตรงไหนผมไม่มีแหวนอ่ะผมต้องไปเปลี่ยนที่ร้าน
แบบว่าคือถ้าคนมีบ้านอ่ะต้องใส่เสื้อ JK เขาประมาณแบบว่าเขาจะได้ยึดอาวุธง่ายๆเว้ยเขาบอกมาอย่างนี้นะเวลาดูไว้ที่ไม่ได้อยู่
ผมรับได้ผมรับได้เดี๋ยวผมรับได้ผมรับได้
มาดิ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 
แจ็คอะดิ
เอาแล้ว
เอาดิ
เจอเธอครั้งแรก
ซุ่มเงียบซุ่มเงียบ
ไอ้ทุกคนเงียบทุกคนเงียบทุกคนเงียบ
ครับผม
อ่ะ
ไม่มีเพลงให้หน่อยเหรอ
ถ้ามีเพลงมึงจะไม่ตรงนะมันจะไม่ตรงเสียงมึงจะกับเพลงไม่ตรง
มึงต้องเปิดเองอ่ะ
มึงเปิดเองเลยมึงก็ร้องมาเลย
เหมือนส่งรายงานครูเลยวะ
ไอ้แต่เสียงมึงหล่อชิบหายเลยนะเนี่ยไอ้เนี่ย
อ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
รอท่อนแรปรอท่อนแรป
ย่อ
ไอ้ไทยมึงร้องท่อนธรรมดาไม่ได้ไทยส่งไป
เอาเดี๋ยว
คือเธอ
เออส่งไอ้แจ็คมึงส่งไอ้แจ็ค
ไอ้แจ็คแล้วดิไอ้แจ็ค
เดี๋ยวหัวเราะทำไมไอ้แจ็ค
ก็
ลุ้นอยู่ไอ้เหี้ยมึงอย่าหัวเราะ
มันร้องไม่ได้เนี่ยไม่เอาไม่เอามึงหยุดเพลงก่อนดิมึงกลับไปใหม่
ไปเปิดแล้วกลับ
แล้วก็มึงเงียบๆดิมึงเงียบๆดิมึงหัวเราะ
โอเคไม่ปั่นไม่ปั่น
เออ
พี่
เพลงอะไรนะมากกว่ารัก
มากกว่ารักมากกว่ารัก
นึกว่าอยากขอมาลำ
ครั้งแรกที่เจอเธอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังไม่ฟันน้ำนม
ไม่ตรงเลยเสียงมันดีเลยอ่ะ
เออไม่เป็นไรมึงก็แรปดิแจ็ค
ดีเลยนะดีเลยนะ
มึงไม่ร้องไอ้เหี้ยไม่เอา
ดีเลยโคตรนานเลย
ไอ้เหี้ยมึงเงียบเลยไอ้เหี้ย
มึงจะร้องไหมเนี่ย
จะร้องก็ร้อง
อันนี้เออ
มึงดีเลยนานจังวะ
เอาเอาไปไอ้ก๊อตเอาไป
ขอได้ไหมได้ขอได้ขอได้ขอได้หน่อยเพื่อน
ดังเหรอ
แต่ไม่ตรงนะแต่ไม่ตรงนะ
เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ให้พี่ตีจับใจความได้
พี่ฟังอยู่พี่รู้มันร้องไง
50,000
โอเคเอ้ยห้ามขำกันนะเว้ย
อ่ะ
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยทุกคนตั้งใจฟังจัดเลยไอ้เหี้ยแบบเงียบฟังจัด
ไอ้เหี้ยแจ็คโคตรพลาดไอ้เหี้ย
เหมือน
ร้องเป็นนะไอ้เหี้ยเหมือนร้องได้แล้วอ่ะไอ้แจ็คร้องได้แล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวถ้ามี feel ร้องได้อยู่
ไอ้ความหวังไอ้เหี้ยไอ้แจ็คอะ
ถ้ามี feel ร้องได้อยู่นั่งอยู่บนรถอยู่กับตีอะไรเงี้ย
เหมือนแจ็คมันมาวิ่งแข่งอะแล้วเขาวิ่งออกลูกไปหมดแล้ว
เราหนีนะเล่นเหมือนเดิมนะพยายามอย่าล้มเหมือนเดิมนะเหมือนเมื่อวานเลยเล่นเหมือนเมื่อวานเรา
เออไปกับพี่ตีขอ
เออไป
ก็เลยดีคำนึง
เอาร้อยฟังสองคนแล้วผมร้อยฟังสองคนแล้วป่ะสองคน
ไอ้ ไอ้พูดลงก่อนนี้นะให้มันร้อยพี่ฟังก่อนนี้
เปิดเพลงเลยแล้วเปิดในรถเลยแล้วเปิดในรถเลย เปิดในรถ
เฮ้ยกูฟังด้วยดิเฮียฟังด้วยดิ
ผมเลยจับกีตาร์และข้ามดี
ด้วยลุงผมไปด้วย
เฮียไอ้สองคนนี้ได้
ไม่ใช่ไอ้แจ็คมันจะว่าเอาไว้ challenge ไงร้องเพลงแรป
ไม่ก็ร้องให้กูฟังด้วยดิ
ใกล้แจ็คมันไม่ยอมร้องอ่ะ
โชว์ไม่โชว์
ต้องรอหรอกว่า
เอ้ยเย้าสลันเย้
ครั้งแรกที่เธอเจอทำฉันงงเจอเธอตั้งแต่ยังมีฟันน้ำนมตอน เราเด็กทั้งคู่ไม่มีใครเข้าใจในความรักสักคนเพราะเวลา ทำให้การผ่านเจรจาผ่านรถผ่านถนนจราจรเราเป็นเพียงประชากรไม่ใช่เทวดา ผมแย่ ชอบทำเธอหน้าทีผมน่ะชอบทำเธอเหนื่อยเธอว่าแล้วเธอก็ต้องว่าอีกผมเลยเลือกที่จะข้ามบีดมือขวาผมจับกีตาร์ดีดร้องเพลงที่สุดแต่โรแมนติกเอาให้พี่จนหน้าฉีกผมยังไม่เก่งชีวิตยังไม่ winner ให้เธอมาก่อนในฤดูของวินเตอร์ผมไม่ได้หล่อหรือจัสตินบีเบอร์แต่ผมสามารถที่จะพาเธอไปดินเนอร์และก็พาเธอไปเล่นเคยเป็นซิลเวอร์พาเธอไปช็อปที่ซิลเลอร์รถธรรมดาไม่ใช่เมอร์ไม่ได้ใช้หรอก inner ผมมีความสุขจนตาแตกยังมีเธอไว้ในยามแก่เคยจะอดยิ้มว่าเอาเพียงลมที่ในบางแห่งเปิดเพลงนี้ได้ในงานแต่งวันไหนที่ไม่เจอก็ทรมานแหละบางวันผมต้องตาแฉะเพราะถึงเธอแต่ใส่ผม เทโค้งใส่ผมจะไม่ทำงานกันได้แต่เธอรักใส่ผมในทุกๆวัน
ได้ว่ะได้อยู่น้องได้อยู่ เฮีย
เฮียโคตรเหนื่อยเพลงเฮียอะไรก็ไม่รู้
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวจ่ายให้ค่าความพยายามไอ้เหี้ย
กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมองดู be me get out.